สวัสดีครับผมช่างนิรุตและ ช่างบาสและในคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการเซตค่ากล่องหยอดเหรียญสำหรับรุ่นที่เป็นตัว Universal หรือว่ารุ่นที่ตัดเวลานะครับใช้งานได้หลายอย่างเดี๋ยวก็จะมาดูวิธีการเซตโหมดต่างๆว่าขั้นตอนทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับว่าตั้งค่าโหมดอะไรบ้าง เดี๋ยวช่างบาสเริ่มเลยครับผมก่อนอื่นนะครับตัวที่กล่องที่เราได้มาก็จะ เป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับเปิดออกมาปุ๊บเนี่ยฮะไม่ว่าจะเป็นกุญแจ สาย น็อตยึดคือสายเนี่ยนะครับผมสำหรับติดกล่องเครื่องผ้าหยอดเหรียญอย่างที่บอกไปนะครับกล่องของเราทุกรุ่นนะครับสามารถใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นติดกล่องเครื่องผ้าหยอดเหรียญหรือว่านำมาใช้เป็น Universal ตัดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น
มัลติ
มัลติหรือว่า V9 นะครับก็จะสามารถทำเหมือนกันได้ทั้ง2รุ่นนะครับสำหรับรุ่นมัลติก็คือก็จะเป็นรุ่นเขาเรียกว่านับเหรียญได้ทุกเหรียญนั่นแหละครับก็คือได้ตั้งแต่เหรียญ1บาท2บาท5บาทแล้วก็10บาทส่วนตัวพวก V9 ที่เป็นหน้าอย่างนี้นะครับที่เป็นหน้าสีส้มเนี่ยฮะสล็อตตัวสีส้มเนี่ย ก็จะได้เป็นเหรียญ5และเหรียญ10โดยที่ไม่มีเหรียญต้นแบบนะครับแล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นหน้าสีเงินนะครับก็คือใช้เหรียญต้นแบบ แต่วงจรทำงานเหมือนกันนะครับผมสามารถเซตค่าได้เหมือนกันหมดนะครับโอเคผมก็จะใช้ตัวรุ่นที่เป็นทุกเหรียญมาแนะนำวันนี้นะครับว่าวิธีการทำยังไงก่อนอื่นก็พอเปิดออกมาแล้วปุ๊บก็จะมีกุญแจนะครับก็ เอากุญแจมาเปิดเลยนะครับ เมื่อออกมาแล้วนะครับ ตัวสล็อตตัวนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับซึ่งมันเหมือนกันอย่างที่ผมบอกครับแต่สิ่งที่ต่างก็คือสล็อตครับจะเห็นได้ชัดว่ามันไม่เหมือนกันผมยกตัวอย่างนะฮะตัวหน้าส้มนะฮะก็จะเป็นตัว ไม่มีเหรียญต้นแบบหรือว่าได้เฉพาะเหรียญ5กับเหรียญ10ตัวนี้ได้ทุกเหรียญนะฮะก็จะมี segment ไฟอยู่ตรงนี้นะครับอันดับแรกนะครับผม เราก็ต้อง จ่ายไฟ220เข้าไปก่อนแน่นอนนะครับเพื่อให้วงจรทำงานด้วยการ ต่อสายไฟนะครับ AC นะครับเข้าไปตำแหน่ง AC นะครับ220 โวลต์ LN นะครับตำแหน่งนี้นะครับเดี๋ยวให้ช่างบัสต่อครับผมช่างบัสต่อเข้าไปครับ โอเคครับเสร็จแล้วก็จะเป็นอีกเส้นหนึ่ง LN เส้นไหนก็ได้นะครับผม2เส้นนี้ โอเค เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราจะทดสอบเนี่ยเราก็ต้องมีแน่นอนอุปกรณ์ที่เป็น output จ่าย output ออกไป220 โวลต์ผมจะใช้หลอดตัวนี้ทดสอบแทนแล้วกันนะครับกระแสที่จ่ายโหลดนะครับไม่เกิน10 แอมป์นะครับตัวนี้ไม่ฉะนั้นเนี่ยถ้ากรณีเราจะใส่โหลดที่เกิน10 แอมป์ก็ต้องใช้ตัวนี้เป็นคำสั่งนะครับเพื่อไปสั่งระบบตัวอื่นๆอย่างเช่นไปสั่ง magnetic อีกทีนึงเพื่อให้กระแสสูงขึ้นนะครับจะเริ่มต่อว่าต่อทดสอบด้วยการต่อโหลด ต่อยังไง ก็คือช่องที่เป็นใช้งานจะเป็นช่องไหนครับ NO หรือ NC
ขา NO ครับผม
NO เป็น output นะครับผมถูกต้องไหมครับ
อ่า ถูกต้องครับ
ก็คือเส้นไฟไปต่อตำแหน่งที่โหลดนะครับ ก็คือตำแหน่งที่จ่ายออกไปไปต่อที่ NO ก่อนต่อเลยครับผม ก็คือหลอดไฟเรามี2เส้นก็คือต่อเข้าไปที่ NO นะครับ โอเคขาร่วมนะครับ ก็คือเหมือน common นะฮะ
ค่ะใช่
ก็คือมาที่ neutral นะครับ ต่อที่ neutral ครับต่อเข้าไป จริงๆก็ใช้ไขควงแฉกนะครับ แต่นี้ก็โอเคได้เหมือนกันอ่ะ นี่นะครับ ผมต่อเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็คือ ตำแหน่ง AC นี่นะครับ ก็คือ LN นะครับ คู่แรกนะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่ 2 ก็จะเป็น output ออกไปนะครับ 220 โวลต์ ซึ่งผมก็ใช้หลอดตัวนี้เป็นตัวทดสอบ ทีนี้นะครับ เราก็จะมาสู่การเซตโหมดว่าใช้โหมดไหนในการทำงานสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ หรือว่าทุกรุ่นของเรานะครับ ตั้งเวลาต่ำสุดจะเป็น 60 วินาทีนะครับ1 บาทหรือ 5 บาทก็แล้วแต่ครับ สามารถกำหนดได้แต่ว่าเวลาที่ต่ำสุดก็คือ 60 วินาทีหรือ 1 นาทีนั่นแหละครับ โอเค เมื่อเราต่อเสร็จแล้วนะครับผมตำแหน่งไฟเข้าแล้วก็เอาพุทไฟออก เราก็จะเสียบไฟนะครับผมเข้าไป ตัวนี้นะครับผมเสียบไฟ 220 โวลต์เนี่ยนะฮะโอเคผ่านโหลดนิดนึงนะครับ นี่ฮะพอเสียบไฟปุ๊บหน้าจอก็จะติดอย่างนี้ครับผมทีนี้เราจะเข้ามาสู่การโหมดเซตค่าตั้งค่าต่างๆ วันนี้เราจะตั้งค่าใช้งานตัดต่อเวลาด้วยการใช้โหมดที่
ครับผม
4นะครับ สำหรับโหมดที่ 4 ที่เราเลือกใช้ก็คืออย่างนี้ครับโหมดที่4เนี่ยก็จะเป็นโหมดเขาเรียกว่าตัดเวลาได้ต่อเนื่องอย่างเช่น เราหยอด 1 บาทนะครับเราตั้งไว้ 1 บาทต่อ 1 นาทีนะครับเราก็จะหยอด 1 บาทก็จะได้ 1 นาที พอมันเดินไปสักระยะหนึ่งเราสามารถหยอดเพิ่มเติมเข้าไปได้โดยที่ไม่ต้องรอให้ 1 นาทีจบ ก็จะนับต่อเนื่องจากที่เวลาที่มีอยู่ให้ได้เลยนะครับสำหรับโหมด 4 นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันครับว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงไหม
ตั้งโหมดก่อนนะครับผมโหมดตัวนี้เนาะปุ่มแรกครับ
ครับ
ให้เป็นเลข4
ครับผม
กดลงไป
ผมผ่านไปดูครับ
นี่
เป็นเลข 4 แล้วใช่ไหมฮะ
ครับผม
เป็นเลข 4 แล้วเราก็รอกระพริบนิดนึงแล้วก็ไฟก็จะวิ่งวนนะครับ
เป็นเลข 4 ครับผม
เสร็จแล้วก็จะตั้งอะไรต่อครับ
เสร็จแล้วก็ ตั้งมันนี่นะครับผมหรือตั้งเงินนะครับผม
โอเคครับ
อ่า
ผมมันนี่ฮะ
ครับผมตั้งเป็นเลข1นะครับผม อ่า
ผมหันหน้าไปแล้วครับกดมันนี่อยู่นะครับตอนนี้กดแช่ก็ได้กดค้างก็ได้ถูกต้องไหมครับก็คือ1 บาทถูกต้องไหมครับ
ครับผมคือ1 บาทครับ
1 บาทสำหรับกล่องรุ่นนี้ของเรานะครับ1 บาทก็คือต่ำสุดเวลาที่ต่ำสุดจะเป็น60 วินาทีนะครับผมย้ำหรือ1 นาทีนั่นแหละครับพูดง่ายๆโอเคดูกดให้เป็นเลข1 ได้แล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
เสร็จแล้วเมื่อเป็นเลข1แล้วทำไงต่อครับ
ตั้ง timer ครับผมคือตั้งเวลาครับผมปุ่มที่สอง
โอเค นี่ครับก็จะเขียนไว้ที่บอร์ดเหมือนกันว่า timer ใช่ไหมฮะ
ครับผม
โอเคทีนี้เราก็ใส่เข้าไปครับกดคำว่า timer หน้าจอจะขึ้นยังไงฮะ
ครับผมตั้งให้เป็นเลขหนึ่งครับผม
ก็คือ1นาทีถูกต้องไหมฮะ1 นาทีหรือว่า60วินาทีนั่นแหละครับเสร็จแล้วมันก็จะเริ่มจำใช่ไหมฮะ
ครับผมคือหนึ่งนาที ครับผม
ทีนี้เราก็จะทดสอบเลยถูกต้องไหมครับ
ครับผมสามารถ test ได้เลย
แค่นี้เองครับทีนี้ก็ทดสอบได้เลยโอเคเมื่อกี้เราตั้งไว้ที่1บาทต่อ 1 นาที
1 บาทต่อหนึ่งนาทีครับ
เดี๋ยวมาลองกันครับว่ามันได้ตามนั้นจริงไหมโอเคเดี๋ยวเชิญช่างบัสหยอดเหรียญมาเข้ามาเลยครับ1บาทก่อนเลยครับ
ครับผม
1นาทีไหมครับ โอเคเหลือกี่นาทีครับผม โอเคดับแล้วนะครับออฟแล้วนะครับก็เอาเป็นว่าเมื่อกี้เนี่ยนะครับเราเซตค่าไว้ที่1บาทแล้วก็60วินาทีก็ได้จบลงไปนะครับก็คือทำงานตามที่เราตั้งทีนี้ผมก็จะมาทดสอบว่าแล้วถ้าเกิดผมหยอดเหรียญ2ล่ะนี่นะครับเหรียญ2บาทแล้วก็ผมจะหยอดต่อเนื่องไปเลยว่าเหรียญ5มันจะเพิ่มตามเวลาที่กำหนดไหมก็คือ ผมจะหยอดเหรียญ2แน่นอนฮะเวลาที่ได้ก็ต้องเป็น2นาทีถูกต้องไหมครับผมแล้วก็ผมหยอดเหรียญ5เข้าไปเวลาที่ได้ก็ต้องเป็น7นาทีถูกต้องไหมครับ
ครับ ถูกต้อง
ดังนั้นเดี๋ยวเชิญหยอดเหรียญ2ก่อนเลยครับเดี๋ยวลองช่างวัดลองหยอดเหรียญ2ดูก่อน นี่นะฮะ วงจรทำงานครับผมหน้าจอขึ้นอะไรครับช่างวัด
เลขสองครับผม
เลข 2ก็คือเนี่ยนะครับ2นาที
2 นาที
แล้วก็จะกระพริบอย่างนี้นะครับแต่สถานะจะหน่วยเนี่ยก็จะไม่ได้นับนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวเลขที่เกินก็จะนับ2นาทีกระพริบเป็นวินาทีอย่างนี้นะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมจะลองหยอดเหรียญ5ต่อไปเลยว่ามันจะเพิ่มขึ้นมาไหมนะครับเชิญเลยครับ เพิ่มไหมครับ เห็นไหมครับเพิ่มขึ้นมาเป็น7นะครับก็คือ7นาที นี่แหละครับก็คือ การตั้งค่าแล้วก็การใช้งานสำหรับนับอย่างนี้นะครับมันก็จะกระพริบสถานะเวลาอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับก็เวลาหน้าจอก็จะลดลงไปตามนาทีที่มันหมดไปเสร็จแล้วนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปครับว่าเมื่อเวลาเราต่อวงจรอะไรเสร็จสับเราทดสอบอย่างนี้แล้วเนี่ยกรณีถ้าเราจะใช้โหมดเนี้ยไปสั่งงานที่โหลดสูงกว่านี้ที่ไม่ใช่หลอดไฟที่เป็นเครื่องใหญ่ๆอย่างเช่นกินกระแสสูงๆอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าสามารถทำได้แต่เราต้องเข้าใจคำว่าวงจรคำสั่ง ซ้อนไฟฟ้าหรือว่าวงจรเอาคอมตัวนี้เป็นคำสั่งแทนแล้วก็เอาไปสั่งพวกระบบ solid state หรือว่า magnetic อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับเมื่อกี้เนี่ยเราใช้โหมด4ไปแล้วทีนี้โหมด3ต่างกันยังไงโหมด3ก็คือตัดเวลาเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าโหมด3จะหยอดได้1ครั้งเท่านั้นกรณีเราตั้งไว้ที่1บาทต่อ1นาทีเราหยอดไปเครื่องต้องจบโปรแกรมหรือพูดง่ายว่าต้องถึงเวลาที่กำหนดคุณจึงจะสามารถหยอดเหรียญต่อไปได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาดูว่าวิธีการเซตโหมด3แล้วก็ เขาเรียกว่าตั้งค่าทำงานแบบนั้นอ่ะมันจะจริงไหมเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับผมอันดับแรกก็เหมือนเดิมครับเราก็เสียบไฟแล้วก็เข้าสู่การเซตโหมดผมเสียบไฟเสร็จแล้วปุ๊บไปที่ปุ่มไหนฮะ
ตั้งเป็นโหมด3นะครับผมตรงปุ่มโหมด
โอเคครับกดปุ่มโหมดนะครับโอเคเสร็จแล้ว
ครับผม ครับ ตั้งมันนี่เหมือนเดิมครับผม
โอเคครับกดมันนี่นะครับ
ครับผม
1 บาท
ให้เป็นเลข 1 ครับผมเท่า
ให้เป็นเลข1นะครับก็คือ 1 บาทต่อ1 นาทีความต้องการเท่าไหร่ก็เปลี่ยนไปตามนั้นได้นะครับโอเคเสร็จแล้ว
timer ครับผมเป็นเลข1ครับผม
กด timer ครับ โอเคก็คือ timer 1นะก็คือกดเลข1ก็คือ1 นาทีถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
1 นาทีต่อ1 บาทตกลงที่ผมใส่ข้อมูลไปเมื่อกี้นี่ครับที่ช่างบัสใส่ข้อมูลไปเมื่อกี้ก็คือ1 บาทต่อ1 นาทีเราใช้โหมด3เดี๋ยวมาทดสอบกันครับทีนี้ว่าโหมด3มันจะทำงานยังไงโอเคครับเราตั้ง1 บาทแล้วก็หยอดที่1 บาทลองดูเลยฮะ1 บาทเสร็จแล้วครับเครื่องทำงานไหมฮะเครื่องทำงานปกติเหมือนโหมด4เลยถูกต้องไหมครับผมแต่ผมจะลองทดสอบหยอดเหรียญเข้าไปดูครับว่าขณะที่มันทำงานอยู่เนี่ยมันจะรับเหรียญไหมลองดูครับ
ครับ
เห็นไหมครับมันจะเด้งออก เขาจะไม่นับ แล้วก็ต้องรอให้จบเขาเรียกว่าเวลาที่เรากำหนดเท่านั้นถึงจะเริ่ม นับเหรียญใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถึงจะเริ่มทำงานได้สำหรับโหมดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองดูครับว่ามันดับ ถึงเวลาแล้วมันดับแล้วเราจะหยอดใหม่เครื่องจะทำงานไหมเดี๋ยวผมจะรอให้มันหมดเวลาก่อนนะครับโอเคดับไปแล้วครับเสร็จแล้วทีนี้เราจะลองหยอดใหม่อีกทีนึงครับว่ามันนับให้ไหม เดี๋ยวช่างวัดเชิญเลยครับ เรียบร้อยครับเห็นไหมครับก็เอาเป็นว่า สำหรับโหมด3โหมด4นะครับที่เป็นชุดตัดเวลาเนี่ยทำงานเหมือนกันเพียงแต่ว่าต่างกันตรงที่ผมบอกเมื่อกี้นี้นะครับก็คือโหมดที่3ต้องรอให้เวลาครบกำหนดถึงจะเริ่มหยอดเหรียญต่อไปได้นะครับส่วนโหมดที่4สามารถนับเวลาต่อเนื่องไปได้เลยตั้งแต่1 บาทจนไปถึงกี่บาทก็แล้วแต่ที่เราหยอดเข้าไปเครื่องก็จะนับเวลาตามที่มูลค่าของเงินที่หยอดเข้าไปเลยนะครับโอเคครับผมสำหรับวิธีการเซตโหมดแล้วก็วิธีการใช้งานสำหรับกล่องหยอดเหรียญตัวที่ตัดเวลาของ บริษัท KSP ของเรา มีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับขอสายผมช่างนิรุตแล้วก็ช่างวัดได้ ยินดีให้คำแนะนำแล้วก็คำปรึกษานะครับผมและนี่คือวิธีการตั้งค่าแล้วก็รวมทั้งการเซตโหมดต่างๆของตัวกล่องหยอดเหรียญนะครับสำหรับกล่องหยอดเหรียญนะครับของเรานะครับก็จะมีรุ่นที่เป็นตัว multi นะครับก็คือรุ่นนี้จะสามารถใส่ได้ทุกเหรียญนะครับผมแล้วก็ตัว V9 ก็จะเป็นเหรียญ5 หรือเหรียญ10สำหรับลูกค้าสนใจสั่งซื้อนะครับติดต่อได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ Shopee Lazada หรือ LINE แอดรวมไปทั้งที่พุทธมณฑลสาย 5 หน้าร้านของเราสำหรับวันนี้ขอบคุณครับและสวัสดีครับ